สวัสดีครับทุกคน ทุกคนทำการบ้านเสร็จแล้วก็มาเล่นเกมกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Suspect นะครับ เกม Suspect เป็นเกมจับสัตว์นะครับ <laughs> จับสัตว์ที่เป็นฆาตกรนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยครับ นี่ มีตัวละครตัวนี้ด้วยอ่ะเฮ้ยน่ารัก โอเค เดี๋ยวเราไป play กันเลยครับ อายุ ใส่อายุด้วย ไม่ใช่อะไรหรอกตัวไปอ่ะอ้าว นี่ ปิดไปก่อนครับ พิมพ์ก่อน H I H I อู้ผมเป็นคนธรรมดา เป็นสัตว์ธรรมดาเอง ไม่ได้เป็นฆาตกรสวัสดีเพื่อน มาห้องนี้ ผมมี quest อยู่ข้างบน ปึ๊บ quest อะไรอะ quest อะไรทำไมอะไงกดเหรอ ต้องหาอะไรมาหรือเปล่า อุ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวนะ ทำไมมันกดอะไรไม่ได้ โอเค ไฟมาแล้ว ทำไมกดทำ quest ไม่ได้อ่ะ ลองไปทำ quest เร็วเอ้ยตกใจตกใจหมดเลย โอ้ตกใจ quest อันนี้ทำได้ไหมวันนี้ไง นี่ไง กดทำไมกดไม่ได้ อุ้ย ไฟดับอีกแล้วอ้าวตายไปสองแล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตรงไหน อยู่ไหนอะ ศพ ไม่มี นี่กว้างมากเลยนะครับแบบนี้กว้างมากๆห้องอะไรเนี่ย อ่ะ เมื่อกี้ไงโอ้ หาย นี่ไง มันขึ้นมาแล้วอ่ะ ขึ้นมาแล้ว ว่าไงดี อ้าวคนนี้โหวตแล้ว คนนี้โหวตแล้ว งั้นโหวต อ่ะ โหวตอันนี้คือโหวตแล้วอ่ะ จะเปิดเล่นทำไมผมเนี่ยจะเปิดเล่นทำไม9 8 7 6 5 4 3 2 1ปึ้ง โอ้สาวคนนี้ ใคร โอ้ โหเท่ากันโหเท่ากัน โหเท่ากัน เท่ากัน ไหนดูสิข้างนี้จะทำได้ไหม น้องเควสได้ไหม โอเคได้ละทำไมตอนแรกไม่ได้ อ่ะ กระเป๋า อันนี้ก็นี้อันนี้ของคนนี้ โอเค อุ้ย ปึ๊บ ไฟดับ อีก16 เมตร ก็เรียกว่าไงเนี่ยอันนี้ย่อมาจากเมตรใช่ไหม แบบ6 5 4 3 2 1นี่ ถ้าปัญหาคือว่าต้องเปิดหมดเลยนะ ต้องเปิดหมดเลย เดี๋ยว ดีดีอ้าวผิดห้องผิดห้อง โอเคโอเค ห้องนี้มาด้านล่าง วืบ อ้าวอ้าวอ้าวอยู่ไหน ถ้าผมออกแล้วก็เข้าอันนี้มันก็เปลี่ยน สลับไปสลับมาก็มีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย โอ้ ศพเหรอ ไม่ช่วยด้วย อันนี้หนึ่ง อุ้ย นี่หนึ่ง นี่สอง สาม สี่ ห้า ก้อนนี้ หนึ่ง สอง สามสี่ แล้วตรงนั้นน่ะ มันมีใครเป็นทำอ่ะ เจอศพ เจอศพด้วย นี่อยู่ตรงนี้ห้องนี้ อ่ะ เดินไปตอกตอกตะเร็กตอกตะเร็กเดินตอกตะเร็กไป เดินไป อ่ะห้องนี้เป็นโอ้โหทำแฮมเบอร์เกอร์ ฟึบ แล้วก็ไส้กรอก แล้วก็ไปกินกัน ไปกินกันไปกินกัน กรอบงำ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  quest เสร็จแล้ว quest เสร็จแล้วเย้ ไปดูกล้องวงจรปิดดีกว่าอุ้ย อุ้ยอะไรอะ quest อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตรงนี้ โอ้ close ปิดละ ยังไง อ้าวอ้าว โอ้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 โดนเผา โดนเผา ไม่ นะ เฮ้ย ยังได้ตัวเนี้ยคือทำไมมันต้องมีเลคือมันวิ่งไวเหรอ ยังไง มีวิ่งไวบ้าง ทำ quest ได้ไว อะไรอย่างนั้นเหรออ่ะเล่นอีกตาหนึ่ง คิดว่าจะเป็นไง อ่ะ อุ๊ เป็นฆาตกรเป็น killer ทำไงดีนะทำไงดีนะ ช่วงเวลานี้เราจะไป ประตูปิดอยู่ ประตูยังปิดอยู่ อ๋อไม่ใช่ quest ตรงนี้ มาผิดห้องอีกแล้ว พอมาผิดห้องอีกแล้ว quest ตรงนี้ ปึ๊บทำ quest กึบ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 อ่ะเสร็จแล้ว แล้วก็มาตรงนี้ กึบ อ่ะ อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งเอาไว้ตรงไหนดีเอาตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ แล้วก็กดเลยครับ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยดุกดุก ดุก กดไปยังไง เอ้ยมาพี่น้อง ดุกไปยังเอาดุกไปแล้วเหรอ ดุกตายยัง โอเค โอเค ทำได้ เอาดุกยังไม่ตายเหรอ เป็นแค่คนเดียวใช่ไหม ต้องมีแค่หนึ่งคนเหรอ ซีซี่วอซี่ วอซี่ นี่ แค่นี้เหรอแค่นี้เองเหรอ ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้กันหมดเฮ้ยหวัดดีดูหวัดดีดู ดี ยืนรอ ไว้ก่อน ปุ๊บ อย่างแรกต้องปิดไฟเฮ้ยมืดมาก มืดแต่มองเห็นใช่ไหม มืดแต่มองเห็น โอ้ไฟมาแล้วหวัดดี หวัดดีหวัดดี อุ้ยตกใจดุ มี quest ตรงนั้นเหรอ quest ตรงนั้นเหรอ นี่แน่ <laughs> โดนไปโดนไป หวัดดี อ่ะ โอ้โหอยู่ตรงนี้กันหมดเลย ไม่สังเกตเห็นเหรอ เดี๋ยวนะ อยู่ตรงนี้ก็หมดเลย
อะไรนะคะ
ปุ๊บ ตรงนี้
ทำอะไร
เนียนไปก่อน
เช่าชุดอะไรนะ
เขียว เขียวเหลือง ฟ้าม่วง โอเค
วันนี้จะเช่าชุดอะไรไง
อู้ตายสองเลยเหรอ
จะเอาตัวนี้เหรอ
ตายสองเลย อู้ ตายสองเลยอะเพื่อนทำไงดีโอ้โหมากันเยอะเลย
ใช้ได้ได้เดือนนี้อะไรแล้ววันนี้ที่ 30
ฆ่าไหมไม่กล้า
ได้
กล้าฆ่า
ไม่เองจริงๆแล้วมันต้องใช้เมื่อไหร่อีเนี้ยอี2,000นี้ต้องจ่ายเมื่อไหร่
เดี๋ยว อุ้ยตกใจ
อ๋อ ได้แต่นะเป้าขอเป็น
ตกใจหมดเลยตกใจตกใจ โหที่แคบแบบนี้ด
ช่วง ปลายปลายเดือนีได้ไหม
อุ้ย จะฆ่าเลย
เออ
โอเคโอเคดีปิดไมค์อะไรอยู่
แล้วมันมีค่าใช้จ่ายอะไรอีกบ้างล่ะ
เป็นไง เสียงดังจังเสียงดัง ตายสองเลย โอ้ยจริงไม่เป็นไรรู้กับ
ก็เดี๋ยว
ปาร์ตี้ โหวตคนนี้ อ้าว
เออมันรับปริญญาช่วงโน่นเลยใช่ไหมใช่เอาช่วง
มันโหวต 23
มกรากุมภาอะไรโน่นใช่ไหม อ่าสี่
โอเคโอเค รอดตัวไป
อืม สัก
nobody
27 28 ธันวาค่ะเดี๋ยวนะเป้าให้5,000
โอเคโอเคทำ quest ด้วย ไปพร้อมกัน quest เลยปึ๊ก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 
พอไหมล่ะ
ปึ๊กทำ quest ในการโหลดอันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ด้วยอีกทีหนึ่ง แล้วก็อีกทีหนึ่ง ซ้อนทับกัน อ่ะ เหลือกี่คน เหลืออีกกี่คน ใครคนหนึ่ง แล้วเขาไปอยู่ไหนอะ หวัดดี หวัดดีหวัดดี มาเรียว ไปทำ quest กันไปทำ quest กัน เฮ้ยในห้องนี้เหรอ อุ๊ เจอศพ เดี๋ยวผมเป็นคนฆ่าเอง <laughs> ตัวนี้ตาย อ้าว สวยอ้าวกลับมาแล้ว ต้องกด2 ครั้งอะต้องกด2 ครั้งหรือ1 ครั้งเนี่ยผมก็ไม่รู้นะน่าจะ คือกดไม่รู้อุ๊ โอเคยังรอดไปถ้าหมด3 คนแล้วมี3 คนนี่คือ <laughs> nobody โอเค มา8 7 6 5 4 3ไปไหนกันหมดเนี่ย อุ้ย ปึ๊บ ตามไป อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ close ปิดเลย ก้าวไปแล้ว close ปิด นี่เป็นไง เย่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  นี่ สุดยอดครับ เยี่ยมดิ ไม่รู้จะเยี่ยมให้ทำไมนะ แต่อยากเยี่ยมให้ เป็นไง เจอ สองเหรอสองเทือ เป็นไง โอ้ ตัวละครตัวใหม่เหรอ เฮ้ยอุ้ย น่ารัก ว้าว เป็นตัว common แล้วอยากได้ตัวนี้อ่ะ เฮ้ยได้ common ตัว common อยู่ไหนอยู่ไหน common อยู่ตรงนี้เลย เป็นตัว common ไหน นี่ Legendary Epic โอเค ทุกคนก็อย่าลืมไปทบทวนบทเรียนกันนะครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย